แป้งทำอะไรอยู่
ทบทวนเอกนามอ่ะ
เรามาทบทวนด้วยกันไหม
ได้ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปพี่สอนน้องในหัวข้อเอกนามค่ะ ความหมายของเอกนาม เอกนามคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปการคูณกันระหว่างค่าคงที่กับตัวแปร โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้น เช่น สาม เอ บี ซี มีดีกรีเท่ากับสาม เอกนามคล้าย เอกนามคล้ายคือเอกนามที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน เช่น สอง วาย กำลัง สอง เอ็กซ์ บวก เจ็ด วาย กำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับ เก้า วาย กำลัง สอง เอ็กซ์ ค่ะ การบวกลบเอกนาม การบวกลบเอกนามจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อเป็นเอกนามที่คล้ายกัน ซึ่งเอกนามที่คล้ายกันก็คือเอกนามที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน ตัวอย่างการบวกเอกนามค่ะ ตัวอย่างการบวกเอกนาม ข้อที่หนึ่ง สาม เอ็กซ์ บวกภายในวงเล็บลบ ห้า เอ็กซ์ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีตัวแปร x เหมือนกัน บวกเจอลบ เท่ากับลบ เราก็จะเขียนประโยคใหม่ได้ว่า สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ ขอไปค่ะ ลบ สอง เอ็กซ์ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของตัวอย่างโจทย์การบวกเอกนามข้อที่หนึ่งค่ะ การคูณเอกนาม ก็คือนำสัมประสิทธิ์ของเอกนามแต่ละพจน์เอามาคูณกัน แล้วก็นำส่วนที่เป็นตัวแปร คูณกันโดยอาศัยสมบัติของเลขชี้กำลังค่ะ ตัวอย่างโจทย์การคูณเอกนามข้อที่หนึ่ง ภายในวงเล็บ สอง เอ บี คูณกับภายในวงเล็บ ห้า เอ กำลังสอง บี กำลังสี่ เรามาดูค่าสัมประสิทธิ์ก่อนนะคะ ค่าสัมประสิทธิ์ก็จะมี สอง กับ ห้า สอง กับ ห้า คูณกัน ก็จะได้ สิบ แล้วก็จะเขียน สิบ ทิ้งไว้ก่อน ต่อไปก็จะมาดูในส่วนของตัวแปร ตัวแปรก็จะมี a b a กำลังสอง b กำลังสี่ เขียนแยกออกมา a b คูณ a กำลังสอง b กำลังสี่ ตัวแปรที่เป็นตัว a ตรงนี้เปรียบเสมือนกับว่า a กำลังหนึ่ง b กำลังหนึ่ง แต่เขาไม่นิยมเขียนเฉยๆ ตัวแปร a a กำลังหนึ่งบวกสอง ตัวแปร b ก็คือ b กำลังหนึ่งบวกสี่ เท่ากับ a กำลังสาม b กำลังห้า ก็เอาตรงนี้มาเขียนได้เลย อันนี้ก็คือตัวอย่างโจทย์ การคูณเอกนามข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างโจทย์การคูณเอกนามข้อที่สอง ภายในวงเล็บ ลบแปด x กำลังสอง y z คูณภายในวงเล็บลบสอง x กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสอง คูณภายในวงเล็บ ห้า x y กำลังสอง z กำลังสี่ ค่าสัมประสิทธิ์ ในโจทย์นี้ก็จะมี ลบแปด ลบสอง และห้า เอาแยกออกมาเขียนก่อนเลยก็จะได้เป็น ลบแปด คูณลบสอง คูณห้าค่ะ ลบแปดคูณลบสอง ได้ สิบหก สิบหกคูณห้า ได้ แปดสิบ อันนี้ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ ที่จะใช้ตอบในคำตอบแรกนะคะ ต่อไปมาดู ส่วนของตัวแปรก็จะมี x กำลังสอง y z x กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสอง x y กำลังสอง z กำลังสี่ เราก็จะดึงแยกออกมาก็จะได้ x กำลังสอง y z คูณ x กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสอง คูณ x y กำลังสอง z กำลังสี่ ตัวแปร x ก็จะมี x กำลังสอง x กำลังสอง แล้วก็ x ค่ะ บวกกันแล้วก็จะได้เป็น x กำลัง ห้า ต่อไปมาดูตัวแปร y จะมี y y กำลังสอง และ y กำลังสอง ก็จะเขียนได้เป็น y กำลังห้า ตัวแปร z z z กำลังสอง z กำลังสี่ บวกกันแล้วได้ z กำลังเจ็ดค่ะ แล้วก็จะเอาก้อนนี้มาเติมตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของตัวอย่างโจทย์การคูณเอกนามข้อที่สองค่ะ การหารเอกนาม ก็คือคล้ายๆกับการคูณเอกนามเลยค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นนำสัมประสิทธิ์ของเอกนามแต่ละพจน์มาหาร แล้วก็นำส่วนที่เป็นตัวแปรหารกัน โดยที่อาศัยสมบัติของเลขชี้กำลังเหมือนเดิมค่ะ ตัวอย่างโจทย์การหารเอกนาม โจทย์ก็บอกไว้ว่า x เอ้ย ขอไปค่ะ สอง x กำลังสอง ลบ x บวกสาม หารหนึ่งลบ x ค่ะ อันดับแรกเราจะมาเรียงดีกรีค่ะ โดยตัวหารก็คือตัวนี้นะคะ เมื่อเราเรียงดีกรีแล้วก็จะได้เป็น ลบ x บวกหนึ่งค่ะ หาร ลบ สอง x กำลังสอง ลบ x บวกสามค่ะ เราจะใช้บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เอาไว้ทดนะคะ เราจะเขียนว่า ลบ สอง x กำลังสอง หารด้วยลบ x ค่ะ ก็คือเอาพจน์แรกนะคะ มาหารพจน์แรก เมื่อเราหารกันแล้ว เราก็จะได้ สอง x ค่ะ เมื่อได้ สอง x นะคะ เราก็เอา สอง x มาตั้งข้างบนค่ะ ต่อไปก็เอา สอง x คูณกับลบ x ก็จะได้ ลบ x กำลังสองค่ะ ขออภัยค่ะ จะได้เท่ากับลบ สอง x กำลังสองค่ะ สอง x บวกคูณกับบวกหนึ่งก็จะได้ บวก สอง x ค่ะ แล้ว สอง ตัวนี้ ลบกันได้ศูนย์พอดี อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลบ x กับ ลบ แล้วก็ลบ x บวก ลบ ขอไปค่ะ ลบ x ลบกับบวก สอง x ก็จะได้เท่ากับ ลบ สาม x ค่ะ เมื่อลบได้แล้วเราก็จะดึงบวกสามตัวนี้ลงมาค่ะ เวลาเราอ่านเราจะไม่อ่านว่าศูนย์ลบ สาม x บวกสามนะคะ เราจะไม่อ่านคำว่าศูนย์ เราจะอ่านว่าลบ สาม x บวกสามค่ะ ต่อไปเราก็เอาลบ สาม x หาร ลบ x ค่ะ เมื่อหารกันแล้วนะคะ จะได้เท่ากับสามค่ะ แล้วก็เขียนข้างบนอีกทีเลยนะคะว่าบวกสาม แล้วก็เอาบวกสามนะคะ ไปคูณกับลบ x ค่ะ เราก็จะได้ ลบ สาม x นะคะ แล้วก็บวกสาม ไปคูณกับบวกหนึ่ง ก็จะได้บวกสามค่ะ เมื่อลบกันก็จะได้ศูนย์พอดี ไม่มีเศษค่ะ ดังนั้นคำตอบของตัวอย่างโจทย์การหารเอกนามนะคะ ก็คือ สอง x บวกสาม ค่ะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง วันนี้ก็ขอจบคลิปการสอนเรื่อง เอกนามเพียงเท่านี้นะคะ